วันนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ จังหวัดกระบี่ สวนคุณอิทธิฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ภายในสวนกันนะครับ แล้วก็เราจะไปดูระบบ สมาร์ทฟาร์มของที่โคกหนองนาโมเดลกันนะครับ จะเป็นระบบ ให้ปุ๋ยให้น้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใช้พลังงาน แสงอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายมือจะมี บ่อน้ำนะครับ น่าจะเป็นบ่อพักน้ำและก็น่าจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ดูจากสีน้ำ เราเดินเข้ามาก็จะเจอกับ โรงเรือนนะครับ มี2โรงเรือน ตัวนี้ก็น่าจะเป็น โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ทางโครงการได้มาติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ จะมี ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ2ชุด เป็นชุดเดียวกันนะครับ2แผง 1,200 วัตต์ ก็ด้านล่างจะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ขนาด100 แอมป์จำนวน2ลูกนะครับ ในตู้ก็จะมีชุดอินเวอร์เตอร์ครับผม กล่องเก็บ ข้อมูลภาพวิดีโอนะครับ ฝั่งนี้กล่องขาวตรงนี้ก็น่าจะเป็น กล่องกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้กับตัวปั๊มอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมี นี่น่าจะเป็นแทงให้น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในโรงเรือนกัน ด้านในโรงเรือนก็จะเป็น น่าจะปลูกเมลอนนะครับ มีหัวน้ำหยด นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดควบคุมกัน ชุดควบคุมก็จะมี2ตัวเหมือนกันครับ จะมี ให้น้ำ ให้ปุ๋ย ตัวนี้จะเป็นตู้ผสมปุ๋ยนะครับ ตู้ผสมปุ๋ยก็จะมีแท้งขนาด200 ลิตรนะครับสำหรับใส่ปุ๋ย แล้วก็จะมีถังน้ำ ขนาด20 ลิตร2ถังนะครับ การทำงานก็คือเราจะมาตั้งค่าที่หน้าจอนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ เมลอนส่วนใหญ่เราจะตั้งค่าอยู่ที่ ต้องไปดูค่านะครับ อยู่ที่ประมาณหลัก 1,500 1,600 นะครับ ไม่แน่ใจ สมมุติเราตั้งไว้ที่ 1,500 1,600 ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยทางปุ๋ย A ปุ๋ย B จะดูด เป็นสารละลายปุ๋ยทั้งสองแบบเป็นปุ๋ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต้องไปผสมกันในตัวถัง 200 ลิตรนะครับ ให้ได้ความเข้มข้นของปุ๋ยอยู่ที่ 1,600 หรือว่า1,000ที่เราตั้งไว้นะครับ พอค่าถึงนะครับ มันก็จะทำการ ปั๊มจะทำการ ดูดน้ำจากแท้งที่เป็นน้ำปุ๋ยครับรดไปยังร่องที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ส่วนการตั้งค่าก็คือ ในตู้ control เราสามารถควบคุมได้ทั้งน้ำแล้วก็ปุ๋ยนะครับ ในกรณีนี้ยังเปิดไปที่น้ำนะครับ สมมุติเราจะรดน้ำที่โรงหนึ่งก็คือโรงนี้นะครับ เราก็กดปุ่ม โซนหนึ่ง เราจะเห็นว่า โซนหนึ่งจะทำงานนะครับ เป็นระบบน้ำหยด เรากดปิดครับ โซนสอง โซนสองจะน่าจะเป็นโรงฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นหัวสปริงเกอร์เดี๋ยวพาไปดู จะเป็นสปริงเกอร์ ตอนนี้สปริงเกอร์ทำงานอยู่ครับ แต่เป็นผักสวนครัวนะครับโรงสอง เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเมลอนนะครับ เมลอนใช้ระบบน้ำหยด ตู้ควบคุมก็จะมีควบคุมไฟครับ เปิดปิดไฟ โรงหนึ่งโรงสอง เราก็มากดที่หน้าตู้ control ได้เลย แล้วก็อีกระบบหนึ่งจะเป็นระบบสั่งงานผ่านมือถือนะครับ เราสามารถควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยผ่านมือถือได้เหมือนกันครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการให้ปุ๋ยครับ เราก็สวิตช์ไปที่ คำว่าปุ๋ยนะครับ ทีนี้เราก็กดโซนหนึ่งก็คือให้ปุ๋ยโรงเรือนหนึ่ง ทีเนี้ยปั๊มก็จะทำงานดึงปุ๋ยจากถัง 200 ลิตรนี้ไปยังแปลงที่ 1หรือแปลงที่2ที่เราเลือกนะครับ
แค่เอามือไป ล้วงก่อน
ในตัวของโรงเรือนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้น แล้วก็เซ็นเซอร์แสงนะครับจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นในดิน นะครับจะเป็นซอยตัวนี้3หัวนะครับ แล้วก็ ในโรงเรือนทั้งสองเรือนก็จะมี กล้องวงจรปิดนะครับ ทั้งสองฝั่งหน้าหลัง แล้วก็ไฟส่องสว่าง ไปเรามาดูการใช้งาน สั่งผ่านแอปกันนะครับ แอปจะชื่อว่า FarmBot นะครับ เป็นรูปเกษตรกร 3 คนนะครับ คลิกเข้าไปดูเลย โอเค พอเราคลิกมานะครับ มันจะเจอฟาร์มของเรานะครับ แต่ในส่วนของหน้านี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นฟาร์มของW Smart Farming นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาหน้านี้ครับ มันจะแสดงฟาร์มของ เราว่ามีอยู่กี่ฟาร์มมีอยู่กี่โรงเรือนนะครับ จะมีโรงเรือน1นะครับ ปลูกเมลอนกับมะเขือเทศ โรงเรือน2นะครับ จะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูที่โรงเรือน1นะครับ ที่เป็นการปลูกเมลอนนะครับ เข้ามาเริ่มต้นรายละเอียดก็จะโชว์อุณหภูมิด้านบนนะครับ ความชื้น ความเข้มแสงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้ง location นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการศูนย์ควบคุมนะครับ เราสามารถควบคุมเปิดปิดไฟนะครับได้เลย เปิดปิด เห็นไหมครับ ถ้าเรากดเปิดก็จะเป็นไฟจะแสดงเป็นสีเหลืองนะครับ กดปิดแล้วก็กด touch screen ได้เหมือนกันนะครับ โอเค มันก็จะดับไปนะครับ ในส่วนของ เมนูถัดมาจะเป็นการ ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ เหมือนเราสามารถกด manual ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดที่หน้ากล่องควบคุมนะครับ เหมือนเรากดรดปุ๋ยแล้วก็กดปุ๋ยได้เลย กดยืนยัน เห็นว่าจะโชว์เป็นสีเขียวคือตอนนี้มันก็ให้ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ปิดก็กดที่เดิมนะครับ รดน้ำเหมือนกันครับ กดที่ รดน้ำแล้วก็กดยืนยัน ทีนี้มันก็จะทำงานนะครับ ในส่วนเมนูถัดมาก็จะเป็นการให้ปุ๋ย การตั้งเวลาให้ปุ๋ยอัตโนมัตินะครับ เหมือนในตอนนี้ที่เราเห็นอยู่จะเป็นการตั้งให้ปุ๋ย เวลา 8 โมงเช้า 5 นาที รดเป็นเวลา 3 นาทีนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเวลา 16 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ รดเป็นเวลา 3 นาทีเหมือนกัน ในส่วนนี้เราสามารถเพิ่มเวลาได้นะครับ โดยการกดที่แถบเมนูของปุ๋ย แล้วก็เขียนมีคำว่าเพิ่มนะครับ อยู่มุมขวา เรากดเข้าไปเลย ทีเนี้ยเราก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ เวลาก็แสดงตอนนี้จะแสดงเวลาเป็น ปัจจุบันนะครับ 14:14 เราคลิกเข้าไปได้เลยครับที่นาฬิกา ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้ง เวลารดปุ๋ยเพิ่มเป็นช่วงไหนนะครับ เราเลือกเวลาได้เลยครับ พอเลือกเวลาเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปกำหนดระยะเวลาในการให้ปุ๋ยนะครับ สมมุติรดสัก 5 นาทีเราก็เลือกทีนี้ด้านล่างก็จะเห็นเป็นวันใช่ไหมครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เราก็ตั้งเลยครับว่าเราจะให้ รดปุ๋ย วันไหนบ้างนะครับ วันไหนที่ไม่อยากให้รดนะครับ เหมือนจะให้ปุ๋ยวันเว้นวันใช่ไหมครับ เราก็ ติ๊กปิดวันอังคาร ปิดวันพฤหัส ปิดวันเสาร์นี่ครับ มันก็จะทำงานเฉพาะวันที่เราติ๊กเป็นสีเขียวนะครับ เราก็แค่กดเพิ่มเข้าไป นะครับ การรดน้ำเหมือนกันเลยครับ ในส่วนในหน้าต่างนี้จะให้เหมือน รดน้ำทุกชั่วโมงเลยนะครับ รดตั้งแต่ 6 โมงเช้า 1 นาที 7 โมงเช้า 1 นาทีนะครับ จนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ การเพิ่มเวลาก็เหมือนกันนะครับ เราเพิ่มกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มนะครับ ของรถแถวรดน้ำ เราก็ไปตั้งเวลาได้เหมือนกันครับ ว่าจะให้รดน้ำเวลาไหน แล้วก็ใส่ระยะเวลาไปว่าจะรดน้ำกี่นาทีนะฮะ แล้วก็ติ๊กวันเวลาที่จะให้รดนะครับ แล้วก็กดยืนยัน มันก็จะมาเพิ่มในแถบเมนูด้านล่างนะครับ ในส่วนของหน้านี้ก็ น่าจะจบแค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเมนูปลูกพืชนะครับ มันจะโชว์ว่าเราปลูกพืชชนิดไหนจำนวนกี่ต้นนะครับ ในส่วนนี้สมมุติอนาคตเรามีการเพิ่มพืชใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ไปกดบวกมุมบนขวานะครับ เป็นรูปบวกนะครับ กดปุ๊บ เราก็มาใส่ชื่อ ใส่สายพันธุ์ เราก็ใส่ชื่อไป สมมุติผักอะไรสักอย่างใส่ไปก่อนนะครับ สายพันธุ์ เราก็ใส่รายละเอียดว่าซื้อมาจากไหนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับจำนวนกี่ต้นนะครับ วันเริ่มปลูกวันไหน เราสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ ติ๊กวันที่ได้ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวกี่วันนะครับ 60 วัน 30 วัน เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็กดเพิ่มเข้าไป มันก็จะมาแอดในหน้านี้เพิ่มให้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูแอปอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ทางเกษตรกรได้ไปนะครับ เป็นแอป กล้องวงจรปิดนะครับ DMSS นะครับ สีฟ้าครับ คลิกเข้ามาได้เลย นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเราก็จะเจอกับชื่อสวนของเรานะครับ ทางทีมได้เซตไว้ให้แล้วนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ รอดึงภาพสักครู่นะครับ เราก็จะเห็นกับ ภาพภายในโรงเรือนของเรานะครับ ที่เราเห็นจะเป็นวิดีโอสดนะครับ ในแต่ละโรงเรือนเราจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ โรงเรือนละ2ตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เราสามารถ คลิกเข้าไปดูการเจริญเติบโตนะครับ ของ พืชของเมลอนหรือว่าผักสวนครัวของเราได้นะครับ เรากดสไลด์ ปัดขวาหรือปัดซ้ายนะครับ เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ หลักๆเลยของแอปพลิเคชันก็คือเราเอาไว้ติดตามการเจริญเติบโตนะครับ หรือว่า ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในกรณีที่เราไม่อยู่ บ้านหลายๆวัน เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ